สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของกระแสสังคมกรณีทนายตั้มกับคุณชูวิทย์ตอนเปิดมาแรกๆก็คงเข้าใจว่าเดี๋ยวคุณชูวิทย์โดนหนักแน่แต่ทุกอย่างมันก็คงพลิกกลับไปหาทนายตั้มแล้วเจ็บหนักกว่าเดิมเยอะซึ่งเรื่องนี้มันโยงไปหาหลายคนหลายหน่วยมากสื่อเหมือนจะโดนหลอกใช้หรือเปล่าแล้วก็ยังมีเรื่องของพฤติกรรมการปกป้องตัวเองของทนายตั้มแล้วก็โยงไปถึงทนายคนอื่นอีกซึ่งนั่นแหละคือพฤติกรรมการปกป้องตัวเองเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันว่าพฤติกรรมทนายตั้มเป็นยังไงทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มจากตั้งแต่แรกก็คือทนายตั้มไปเปิดประเด็นกับคุณชูวิทย์ก่อนคุณชูวิทย์เขาก็แฉของเขาปกติแฉพวกทุนจีนช่วงนี้เขาก็แฉเยอะอยู่แล้วของเขาปกติงานของเขาอะแต่อยู่ๆทนายตั้มไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังมีอะไรหรือเปล่าก็อยู่ๆมาเปิดประเด็นก็คือครั้งแรกนี่คือโพสต์แรกของทนายตั้มในการจะจัดการกับคุณชูวิทย์ก็คือโพสต์มาแนวๆว่าเนี่ยมันมีคนรับเงินเขามานะแต่เขาพิมพ์สั้นๆแบบแฉไปไถไปประมาณนั้นซึ่งคำว่าแฉไปไถไปภายหลังคุณชูวิทย์ก็ขอนำคำนี้มาใช้แทนมาแฉกับทนายตั้มนั่นแหละเอาคำของทนายตั้มมาแฉกับทนายตั้มแทนอะไรแบบนั้นซึ่งเราจะเห็นว่าโพสต์แรกก็คือเป็นโพสต์ถุงนั่นแหละว่าจะมีคนไปรับเงินเขามาซึ่งทนายตั้มก็ระบุว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไปรับเงินเขามากกว่า6ล้านถึงหลายสิบเท่านะคือถ้า10เท่าของ6ล้านก็จะเป็น60ล้านถ้า20เท่าของ6ล้านก็จะเป็น120ล้านน่ะ แต่ถามว่าทำไมทนายตั้มต้องยกตัวอย่างว่า6ล้านถึงหลายสิบเท่าเหตุผลก็เพราะว่าทนายตั้มน่าจะไปรู้ข้อมูลมาว่าคุณชูวิทย์เนี่ยณตอนนั้นได้รับเงินก้อนนี้มาแล้วก็เอาไปบริจาคให้โรงพยาบาล6ล้านนั่นแหละเนี่ยแหละประเด็นตรงที่ว่าทนายตั้มจะสื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยบริจาคส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วคุณเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งเผลอๆเนี่ยไอ้ที่คุณบริจาคมันน้อยด้วยซ้ำแต่คุณเก็บเงินก้อนใหญ่เก็บไว้เขาถึงได้บอกว่ามากกว่า6ล้านถึงหลายสิบเท่าเพราะคุณบริจาคไปแค่6ล้านที่เหลืออีกราวๆร้อยนิดๆ100กว่าล้านเนี่ยคุณเก็บไว้ นั่นคือสิ่งที่ทนายตั้มพยายามจะสื่อแต่ถ้าเราดูจากสายตาผมก็ดูจากสายตาในเงินปึกนี้ในถุงนะเราจะเห็นว่ามันเป็นเงินที่แบ่งเป็นมัดๆอยู่ใน1ปึกใช่ไหมฮะปึกนึงเนี่ยจะมี10มัดถ้าเรานับดีๆมัดนึงเนี่ยน่าจะมี100ใบ แปลว่า1มัด100ใบแบงค์พันเนี่ย100ใบเท่ากับ 100,000 บาทใช่ไหมมัดละ 100,000 บาทในนั้น10มัด ก็เป็น1ล้านบาทแปลว่าปึกละ1ล้านบาท10มัดเท่ากับ1ล้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหลายปึกมากใช่ไหมฮะและถ้าเรานับจากสายตาเนี่ยมันก็คือปึกละล้านใช่ไหมฮะรวมแล้วข้างในที่เราเห็นก็คือ6ล้านไงถุงละ3ล้านรวมแล้ว6ล้านซึ่งภายหลังคุณชูวิทย์ก็ออกมายืนยันว่ามันก็คือ6ล้านนั่นแหละก็คือได้มา6ล้านแล้วก็เอาไปบริจาคเลยเพราะฉะนั้นเราต้องอิงตามที่เราเห็นเท่านั้นคือ6ล้าน ส่วน10ล้านอันนั้นคือสิ่งที่ทนายตั้มเขาพูดเองแต่ไม่ได้มีอะไรมายืนยันก็แค่ได้แค่วัดไซส์ถุงซึ่งไซส์ถุงเรามองจากมุมบนเนี่ยเราไม่สามารถมองได้ว่ามันลึกกว่านั้นอีกไหม หรือจะเป็นไซส์มาตรฐานหรือเปล่าไซส์มาตรฐานก็มีหลายไซส์อีก แต่ที่แปลกก็คือว่าหลักฐานทนายตั้มดันพร้อมมากเหมือนหลักฐานอีกฝั่งถ่ายมานั่นแหละฝั่งนึงน่าจะเตรียมไว้แล้วแหละเตรียมจะให้เงินคุณชูวิทย์แต่ถ้าคุณแฉเนี่ยฉันจะได้เปิดโปงคุณเหมือนถูกจัดไปแล้วจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแต่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ต่อว่ามันแปลกต่อให้คุณให้เขาไปแล้วแล้วเขาแฉมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรหรือว่าเขาอาจจะไม่ฉลาดหรือเปล่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นจีนด้วยนะเพราะว่ามีสารวัตรซัวซัวก็คือชื่อคนจีนนั่นแหละเดี๋ยวจะมาอธิบายต่อ แล้วก็ตามข้อมูลก็คือเงินก้อนนี้เนี่ยเขาให้มาตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งตอนให้เนี่ยเขาก็จะมาคุยกับคุณชูวิทย์นั่นแหละว่าเนี่ยให้เงินก้อนนี้ไปนะแล้วคุณเนี่ยไม่ควรจะแฉเว็บนี้เว็บนี้เว็บพนันเว็บนี้ไม่ควรแฉเว็บอะไรก็ตามพวกธุรกิจสีเทาเนี่ยอย่าไปแฉให้เงินเพื่อยัดปิดปากส่วนนั้นไว้ แต่ส่วนอื่นเนี่ยคุณเปิดได้เปิดไปเลยอะไรประมาณนั้นเหมือนตำรวจกลุ่มนี้คุมเว็บพนันเว็บนี้แล้วก็ให้เว็บพนันพวกนี้รอดอะไรแบบนั้นพอยัดตังค์ให้ตำรวจแล้วก็มายัดตังค์ให้คุณชูวิทย์เพื่อปิดปากเพราะฉะนั้นเรื่องที่ทนายตั้มแฉว่าคุณชูวิทย์รับเงินอันนั้นเป็นเรื่องจริงเพียงแต่มันไม่จริงตรงที่ว่ามันแบบ100 กว่าล้านอะมากกว่า6 ล้านหลายสิบเท่ามัน100 กว่าล้านนะ ไม่จริงซึ่งคนที่ให้เงินคุณชูวิทย์ก้อนนี้ก็คือตำรวจที่ชื่อว่าซัวคุณชูวิทย์ก็ออกมาเปิดแล้วทนายตั้มก็เหมือนพูดถึงคนที่ชื่อซัวเหมือนกันเห็นว่าเรียกว่าสารวัตรซัวนะ ก็ให้เงินก้อนนี้ไว้แต่ทุกอย่างมันก็แปลกอีกตรงที่ว่าทำไมทนายตั้มถึงไม่แฉตำรวจคนนี้ไปด้วยตำรวจที่ชื่อซัวไปด้วยทั้งที่คนให้ตังค์เนี่ยแหละผิดเต็มๆเพราะว่าตั้งใจจะยัดจะปิดปากเขาแต่ประเด็นก็คือปิดปากเขาไม่ได้ไงคุณถึงแฉเพราะว่าคุณเจ็บปวดมากแต่ทำไมคุณไม่แฉคือโอเคแฉคุณชูวิทย์ได้แต่ก็แฉพ่วงไปด้วยจะเห็นว่าคนคอมเมนต์เรื่องนี้เยอะนะคุณทนายตั้มเนี่ยเขาโดนทัวร์ลงเยอะคนต่อว่าเยอะหลักๆหลายคนก็คือทักท้วงเรื่องของการทำไมไม่แฉตำรวจด้วยคนให้เงินอ่ะหรือคนให้ข้อมูลคุณนั่นแหละเพราะว่ารูปนี้คุณชูวิทย์ก็ยืนยันว่ารูปนี้เขาไม่ได้เป็นคนถ่ายแล้วใครจะเป็นคนถ่ายรูปไอ้ถุงเงินเนี่ยที่ใส่เงินก็ต้องตำรวจคนที่ให้เงินนั่นแหละ ทำไมไม่แฉเขาทั้งที่เขาเป็นคนให้ข้อมูลมันก็เลยแปลกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นขบวนการหรือเปล่าเหมือนเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าแปลกอีกอย่างตรงที่ว่ามีคนไปแคปมาก่อนวันที่ทนายตั้มจะแฉจริงจังเนี่ย มีพวกเพจหลายเพจมากโพสต์ในคำเดียวกันที่เดะก๊อปต่อกันมาว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวใหญ่พรุ่งนี้จะมีข่าวใหญ่ราวกับว่าเตรียมไว้แล้ว ว่าจะตั้งใจมาดิสเครดิตคุณชูวิทย์จะสกัดขาทำให้คุณชูวิทย์ล้มแน่ๆล้มทีนี้ก็แฉอะไรไม่ได้แล้วเพราะหลักๆจะมีแค่คนเดียวในไทยที่แฉแบบนี้ และรู้เรื่องเยอะแบบนี้ก็เลยพยายามจะเล่นเหมือนเป็น IO เป็นขบวนการใหญ่ เพราะว่าพวกธุรกิจสีเทาหลายคนก็รู้มันก็เชื่อมโยงกับตำรวจบางกลุ่ม ต้องมีตำรวจคุมอ่ะต้องมีตำรวจที่คอยให้ท้ายไม่งั้นเว็บพวกนี้อยู่ไม่ได้จัดการเว็บจัดการง่ายมาก IP มันติดตามได้ยิ่งรัฐบาลอ่ะรัฐบาลไทยง่ายมากสามารถจัดการได้แต่เห็นไหมหลายเว็บเว็บดูหนังออนไลน์เว็บเถื่อนอะไรมากมายพวกนี้อยู่ได้เพราะ นั่นแหละมันมีเบื้องหลังกับตำรวจบางกลุ่มเท่านั้น เรื่องนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเพราะเรื่องนี้อยู่ๆทำไมทนายตั้มไม่แฉตำรวจและทนายตั้มได้รับข้อมูลจากใครรูปนี้เนี่ยใครส่งให้คุณ คุณไม่มีทางไปแฮ็กหรือมันหลุดมาง่ายๆต้องมีคนส่งให้เพราะสุดท้ายคุณชูวิทย์เขาก็ออกมาโพสต์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณชูวิทย์ก็อธิบายนะว่าถ้าสมมุติว่าฉันไม่เอาเงินไปบริจาคนี่ฉันซวยแน่นะพอไอ้พวกนี้มันแฉเล่นกันแบบนี้เลยโชคดีที่บริจาคไปเยอะซึ่งก็ไม่ผิดเพราะ เงินมันปิดปากไม่ได้คือเขาไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์ของความชั่วร้ายในสิ่งที่อีกฝั่งต้องการให้ปิดปากฉันก็ไม่ปิดเพราะการรับเงินตรงนี้มันก็มองได้ว่าเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาก็ได้หรือจะเป็นการบริจาคเข้ามูลนิธิเพราะตอนแรกคือคำแรกที่คุณชูวิทย์บอกก็คือว่า คือเขาเอาเงินมาให้ฉันจริงแต่เขาเหมือนให้ข้อตกลงอ่ะขอให้ฉันตกลงว่าจะไม่แฉซึ่งฉันไม่เอาตอนแรกฉันไม่เอานะแต่อยู่ๆเขาก็พยายามจะยัดให้โอเคฉันก็รับมาแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถือว่าเป็นการตกลงทำตามนั้น แต่จะถือว่าผิดสัญญาเรื่องพวกนี้มันทำเป็นสัญญาไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมาย พวกเว็บพวกนี้พวกธุรกิจเถื่อนพวกนี้มันทำเป็นกฎหมายไม่ได้อยู่แล้วเขียนสัญญากฎหมายจะเอาผิดยังไงเพราะมันผิดกฎหมายอยู่แล้วอะไรแบบนั้นวิธีการเล่นคุณชูวิทย์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีจีนๆอ่ะผมเรียกว่าวิธีจีนๆอ่ะมีหลายแบบซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดูไม่ฉลาดอ่ะแต่ก็ฝืนจะเล่นเขาให้ได้พยายามจะเล่นแบบไม่ซื่ออะไรแบบนั้นแล้วสารวัตรตำรวจที่ชื่อว่าซัวใช่ไหมซัวเนี่ย เป็นภาษาแต้จิ๋วมันแปลว่าภูเขาถ้าเป็นภาษาจีนกลางอย่างว่าซันแต่พอเป็นแต้จิ๋วว่าซัวซัวแปลว่าภูเขานั่นแหละซึ่งนั่นแหละวิธีแบบจีนๆแล้วไปไปมาๆสุดท้ายเงินก้อนนี้ที่คุณชูวิทย์บริจาคไปให้โรงพยาบาลสุดท้ายโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาจะขอคืนเงินทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าถือว่ามันเงินไม่สะอาดอะไรแบบนั้นนั่นแหละ ก็เข้าใจโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะถ้าเราไปดูชื่อเป็นโรงพยาบาลชื่อเสียงดังเขาก็ไม่อยากเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่อยากรับเงินที่มันดูแบบไม่สุจริตอะไรแบบนั้นและสรุปคุณชูวิทย์เขาก็ไม่อยากรับไว้เช่นกันก็คืนตำรวจคนนี้ไปซะก็จบอะไรแบบนั้นแต่คือเรื่องนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยเงินที่โรงพยาบาลคืนมา6ล้านเนี่ยผมก็จะไปบริจาคต่อ ให้กับที่ที่เขารับเงินก้อนนี้ได้ก็แค่อธิบายให้เขารู้ว่ามันเกี่ยวกับเขานี้นะเขารับได้ก็โอเคเพราะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเงินสกปรกเลยเพราะเงินก้อนนี้ไม่ได้อุดปากใครได้ เขาก็ทำงานเหมือนเดิมอ่ะจะเรียกว่าเป็นค่าแรงคุณชูวิทย์ก็ได้ในการจัดการพวกนี้หรือว่าหลอกล่อพวกนี้แบบนั้นเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคนให้เงินที่ทุจริตคนให้เงินทุจริตก็คือต้องการให้ปิดปากแล้วเขาปิดปากไหมล่ะไม่ปิดก็ถือว่าเป็นเงินบริจาคก็ได้แบบนั้นก็บริจาคต่อได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเนี่ยพอเวลาพวกนี้จะอยากปิดปากใครก็ให้เงินแล้วสุดท้ายถ้าคนคนนั้นแฉก็มาแบบนี้มันจะวนเวียนไม่จบแล้วพวกนี้ก็อาจจะได้ใจก็ได้ แต่ก็นั่นแหละอันนั้นก็จะเป็นความคิดวิธีการของคุณชูวิทย์เขาก็อาจจะมีแผนของเขาก็ได้เพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันซับซ้อนคุณชูวิทย์ก็จะเรียกว่าทุจริตก็ไม่ได้เพราะเงินที่เขาให้มาเดิมทีก็คือต้องการปิดปากใช่ไหมไม่ให้แฉตรงนั้นตรงนี้แต่สุดท้ายก็คือให้มาแล้วเขาแฉมันก็เลยพูดยากตรงนี้จะบอกว่าเป็นการทุจริตอาจจะเป็นการรับเงินสินบนก็ยากเพราะเขายังแฉไงแล้วถ้าถามว่าอีกฝั่งเขาจะเล่นอะไรเขาจะเล่นประเด็นไหน คือมันไม่มีให้เล่นผมถึงบอกว่าเป็นวิธีจีนๆนะวิธีที่ไม่ฉลาดเพราะคุณให้เงินใครไปแล้ว ถ้าเขาไม่แฉคุณอ่ะเป็นไปตามวัตถุประสงค์คุณอ่ะคุณเล่นเขาได้ทันทีเพราะนี่ไงฉันยัดตังค์แล้วสุดท้ายข้ออยากเล่นคนนี้อยู่แล้วก็คือเปิดประเด็นว่าเห็นไหมสุดท้ายมันก็ไม่แฉรับเงินฉันไปอันนั้นก็ยังไม่เจ็บหนักเท่ากับว่ามาขอเงินมันยังมีกรณีที่แบบมาขอเงินเพื่อปิดปากแบบตำรวจเนี่ยเดินไปขอเงินหรือหน่วยงานบางหน่วยงานหรือผอ.อ่ะขอเงินเพื่อโกงเข้าเด็กนักเรียนอันนั้นคือหนักสุด ก็คือยื่นเจตนายื่นแต่แรกว่าจะต้องการโกงเงินแล้วก็โกงจริงๆอันนั้นชัดเจนก็คือไปตัดค่าอาหารเด็กนักเรียนหรือตัดอะไรก็ตามไม่ทำตามกระบวนการแบบนั้นเรียกทุจริตแบบ 100% เต็มๆแต่แบบคุณชูวิทย์แบบนี้มันซับซ้อนอะต้องไปตีความตามกฎหมายแต่ถ้าถามว่าสำหรับมุมผมผมมองว่ามันไม่ได้เรียกว่าทุจริตเพราะประเด็นที่คุณจะแฉคืออะไรล่ะประเด็นคืออะไรคือจะบอกเขารับเงินใช่ไหมและรับเงินจะบอกเขาทุจริตหรือเปล่า รับเงินคุณแล้วก็ยังแฉคุณ มันขัดกันอยู่อะถ้ารับเงินคุณแล้วไม่แฉคุณเนี่ยแหละคุณชูวิทย์โดนเต็มๆผมเชื่อว่าคนด่าเยอะคนไม่พอใจเยอะแต่ประเด็นก็คือเขารับเงินคุณแต่เขายังแฉแล้วมันจะเล่นเขายังไงเขาทุจริตตรงไหน ก็รับเงินคุณไงแล้วก็แฉ จะบอกว่าเงินคุณที่ให้คุณชูวิทย์ไปเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ให้คุณชูวิทย์แฉก็ได้พูดอย่างนั้นก็ได้พวกนี้มันซับซ้อนนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้เงินก้อนนี้มันไม่เป็นไปตามเจตนาของคนให้เงินตั้งแต่แรกคนให้เงินต้องการให้ทุจริตให้ปิดปากอย่าไปบอกใครให้ฉันโกงคนอื่นให้ฉันหลอกคนอื่นต่อได้แต่คนรับตังค์เขาไม่ทำแบบนั้นเนี่ยแหละซับซ้อนตรงนี้นั่นแหละอนาคตก็ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเป็นราวคุณชูวิทย์ไม่คืนเงินก็ได้แล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลก็ได้เหมือนกัน ผมก็ตัดสินอะไรมากไม่ได้ก็อธิบายตามหลักการว่ามันจะถือว่าทุจริตไม่ได้เลยแต่มันก็ยังมีอีกขั้นหนึ่งที่สามารถเล่นได้ถ้าคุณหาตรงนั้นมาได้ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็ตรงที่ว่าสมมุติว่าอันนี้ให้เงินคุณชูวิทย์แต่คุณชูวิทย์มองว่าเงินน้อยไปฉันต้องการมากกว่านี้แต่อันนี้ให้ไม่ได้อะฉันให้ได้แค่นี้นั่นแหละอันนั้นเล่นได้ตรงที่ว่าอ๋อเงินน้อยไปฉันก็เลยแฉไม่ยอมให้ฉันมากกว่านี้ฉันก็เลยอยากจะแฉอันนั้นก็เล่นได้อีกประเด็นหนึ่งแค่นั้นแหละช่องว่างตรงนี้มีแค่นี้ตรงที่ว่าให้เงินแล้วเงินก้อนนี้น้อยไป10 ล้านน้อยไป ไปทวงเขาอะต้องการเงินมากกว่านี้จากเขานั่นแหละไอ้พวกนี้เล่นได้แต่อย่างที่บอกหลักฐานก็มีแค่ถุงนั้นก็คือตั้งใจเตรียมมาให้เท่านี้ตั้งแต่แรก มันก็เลยเล่นอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเชียร์คุณชูวิทย์ทำไมทัวร์ลงทนายตั้มเยอะจัง แบบถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ราวๆ 90% จริงๆมากกว่านี้แต่ผมตีต่ำๆเผื่อไว้ 90% เป็นทัวร์ลงเป็นคนไม่พอใจซึ่งคนที่ไม่พอใจไปทัวร์ลงก็จะเรียกว่าติ่งคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้เพราะคนยุคนี้ไม่ค่อยมีติ่งแล้วเขาอิงตามความถูกต้องถึงแม้โอเคแหละบางครั้งอาจจะมีความเข้าใจผิดได้อย่างบางคดีคดีลุงพลช่วงแรกๆหรือคดีของคุณแตงโม อันนั้นก็อาจจะมีความเข้าใจผิดในช่วงแรกได้เพราะกระแสสังคมอาจจะไปกับสิ่งที่สื่อบางสื่ออยากจะเสนอจนเข้าใจผิดหรือบางครั้งอาจจะเข้าใจผิดเองอะไรก็ตามอันนั้นมีความเข้าใจผิดได้แต่เรื่องนี้คือเขาตัดสินจากความเป็นธรรมเรื่องมันก็มีแค่นี้ นอกเสียจากว่าทนายตั้มมีอะไรมากกว่านี้คุณก็เสนอออกมาแต่เสนอไปเสนอมาก็ยังจัดการอะไรเขาไม่ได้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึง โอเคกับคุณชูวิทย์ถึงยังคงเชียร์คุณชูวิทย์ทำต่อเพราะเขาก็แฉอยู่ไงไม่ใช่ว่าเขารับเงินแล้วเขาไม่แฉแล้วคุณเล่นเขาได้เขายังแฉต่อเนื่องและทุนพวกนี้ก็โดนจับจริงๆและอีกจุดหนึ่งที่คนมั่นใจในตัวคุณชูวิทย์ก็คือว่าสินบนนำจับ เงินก้อนนี้จะเป็นเงินรางวัลที่จะให้คุณชูวิทย์โดยกระทรวงยุติธรรมนะกระทรวงยุติธรรมจะให้เงินคุณชูวิทย์เพราะว่ายึดทรัพย์มาได้เยอะมากจากทุนจีนรวมๆแล้วก็หลายพันล้านบาทรวมแล้วถ้าคุณชูวิทย์จะได้สินบนนำจับเห็นว่าจะได้เป็นหลายร้อยล้านน่าจะประมาณ400ล้านบาทแต่คุณชูวิทย์สรุปก็คือเขาบอกเขาจะไม่เอาก็คือรับมาได้ถ้ามันได้จริงนะตอนนี้ยังไม่ได้ให้แต่ถ้าให้จริงฉันจะเอามาแล้วก็เอาไปบริจาคให้หมด เอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลหมดเลยอะไรแบบนั้นเนี่ยนั่นคืออีกจุดหนึ่งว่าเนี่ยเห็นไหมเงิน400ล้านก้อนนี้มันใหญ่กว่าไอ้เงินก้อนที่ตำรวจคนนั้นให้แค่10ล้าน เงินก้อนนี้เขารับได้เต็มๆคุณชูวิทย์รับไปเลยก็ไม่มีใครมองว่าไม่ดีอะไรดูดีมากเพราะมันเป็นผลงานคุณคุณสมควรจะได้เงินก้อนนี้แต่กลายเป็นว่าเขาปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะไม่รับไปใช้ส่วนตัวเขาจะเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลหมดเลย400ล้านถ้าได้จริงๆนะ เนี่ยแหละนี่คืออีกจุดหนึ่งที่คนมองว่าอ้าวถ้าเขาจะทุจริตเขาไม่จำเป็นเขาได้สินบนตรงนี้ได้เลยเขาสบายมากเลยกระทรวงยุติธรรมให้ด้วยเป็นเงินจากรัฐเลยสบายใจแน่นอน